สวัสดีค่ะ GOKO SPRING TV พัดนะคะ วันนี้นะคะพัดจะพาไปชมตลาด goko อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราจะไปชม ที่อย่างเดียวคือรถพุ่มพวงค่ะ สงสัยใช่ไหมคะรถพุ่มพวงคืออะไรนะคะ แล้วก็มีอะไรขายบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ จอดคู่กันเลยเหรอ โอเค วันนี้มีของเลยค่ะ
คิด
รถพุ่มพวงนะคะ มีทุกอย่างตลาดเคลื่อนที่ค่ะ ถั่วฝักยาว ต้นหอมต้นกระเทียมนะคะ ใบกะเพรา มีทุกอย่างเลย
เขาไม่ได้กินเหมือนกันแหละ
นะคะ อันนี้ถั่ว มะขามก็มีหลายอย่างเลยพ่อค้าสุดยอดเลยค่ะ
มีทุกอย่าง
ค่ะมีทุกอย่างราคาไม่แพงด้วย
10 บาท
10 บาท 20 บาท
10 บาท
อันนี้ มะขามป้อม
ครับ
มัน ไข่ พริก ส้ม ผักก็มีค่ะ
ข้าวหมากก็มีนะครับ
ข้าวหมาก ข้าวหมากขายทุกวันไหมคะ
ขายทุกวัน
ขายทุกวันเนาะ ข้าวหมากโอเค เดี๋ยววันจันทร์ ข้าวหมากเดี๋ยวเรามาดูข้าวหมากกันนะคะ ผักส้มตำ เครื่องต้มยำ เห็ดก็มีค่ะ <laughs> ปลาส้ม พ่อค้าขายทุกอย่างเลย
ครับ
ปลาส้มก็มี
ปลามีบอกเขาด้วยปลามี ปลาทู
ปลาส้มปลาทูนึ่งปลาทูเข่ง
ไทย
สุดยอดเลยค่ะ มีทุกอย่างเลยอ๋อแตงไทย
ปีมีบอกเขาด้วยนะ
หัวปลีก็มี
ที่สั่ง
ค่ะ อันนี้กระชายนะคะ ถั่วลันเตาผักบุ้ง อันนี้อะไรนะ อันนี้ถุงเท่าไหร่เนาะ อันนี้อะไรนะ
10 บาทจ้ะปักแมว
ฟักแมว โอเค เดี๋ยวพัชรีซื้ออันนี้นะคะ ไปทำต้มจืดค่ะ โอเค ค่ะ GOKO SPRING TV นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ